ความยากลำบากในการไปคุย อะไรยากสุดครับ
ครับ
อะไรยากสุด
ความยากลำบากในการไปคุย ถ้า ถ้า ถ้าฟังจากที่คุณพิชัยหนักใจที่สุดเนาะ เอ่อ เอ่อ ผม ผมไม่ได้ ผมไม่ใช่คนเจรจาหลักเนาะ หัวหน้าทีมเจรจาคือคุณพิชัย ผมแค่เป็นหนึ่งในทีมงานที่ ที่ทำงานกับท่านนะ แล้วก็ยังมี เอ่อ ทางกระทรวงพาณิชย์ ทางกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงการคลัง มีข้าราชการหลายๆคนเข้ามา เอ่อ เป็นองค์ประกอบ แต่ผมคิดว่าที่ ที่เราคิดว่าหนักใจที่สุดคือไม่ใช่การเจรจากับสหรัฐครับ เป็นเรื่องการที่เราจะดีลกับคนในประเทศยังไง ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่
อืม
ที่หนักใจที่สุดครับ เพราะเราเรา
อืม ซึ่ง
การที่เราจะไปเปิดให้เขาเนี่ยมันง่ายมากเลย โอเค โอเค ยอม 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 ถูกไหมครับ เราก็แค่พูดแค่นั้นแหละ เขาก็ให้เราแล้วเรทที่ต่ำ
อืม
แต่มันไม่ได้ครับ มันต้องดูว่าคนในประเทศจะได้รับผลกระทบอย่างไร
ไม่เพราะวันนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะไปเจรจาเนี่ยมันมีมันมีเคสของเวียดนามที่เวียดนามเนี่ยแบกทุกอย่างว่า
ซึ่ง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ welcome America to เวียดนาม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเห็นแบบนั้นว่า
ใช่ครับ
โอ้โห ถ้าเวียดนามให้อเมริกา access ตลาดแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราจะยอมแบบถึงขั้นอเมริกาแบบเวียดนามไหมซึ่งเราไม่ยอมใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เรา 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 เอ่อ ก็เป็นทั้ง อาจจะเรียกว่าเป็น timing ที่เหมาะสมด้วยมั้งครับ ว่าเราอะ เอ่อ มีการเจรจาในช่วงที่เราเห็นบางประเทศได้รับ เอ่อ tariff rate ไปแล้วนะครับ มันก็เป็นแต้มต่อของไทยว่าเราเริ่มที่จะ crystallize ได้ เราเริ่มจะตกผลึกแล้วว่า เอ่อ อเมริกาต้องการอะไรจริงๆ อย่าง principle ที่ผมพูดไปสี่เรื่องเนี่ย เรา เราก็มาตกผลึกในช่วงที่เราเริ่มเห็นว่าหลายๆประเทศมีการเซ็นสัญญา มี joint statement เกิดขึ้น แล้วเราก็มาศึกษาว่าเขาต้องการอะไรนะครับ
อืม
ในช่วงการเจรจาเรามีการเซ็นเขาเรียกว่า เอ็น ดี เอ นะ Non Disclosure Agreement ซึ่งเราห้ามเปิดเผยข้อมูลซึ่งกันและกัน แต่ว่า
ค่ะ
ในระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล แต่ว่าก็เป็นความโชคดีของประเทศไทยแหละครับ เรามีเอกชนที่ลงทุนใน ใน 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 region เนี้ย มันก็มีการแชร์ข้อมูล ซึ่งเราก็ไปได้ข้อมูลตรงนั้นมา เราก็มาทำการบ้าน
อืม
เราก็ดูว่า เฮ้ย จริงๆแล้ว เอ่อ เอ่อ เราควรที่จะ offer อะไร เราควรที่จะคุยแบบไหนกับสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง ซึ่งผมได้รับโอกาสอยู่ร่วมเป็นสักขีพยานตอนท่านพิชัย เอ่อ เจรจา ผมก็เห็นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วการเจรจาทั้งระดับ เอ่อ policy level กับระดับ technical level เนี่ย มัน มัน มันเป็นการคุยกันซึ่งเหตุและผลเนาะ มันมัน มันก็คุยกัน
อืม
อืม
ได้ คุยกันได้ แบบนี้ดีกว่าครับ
เออ
เขาก็ไม่อยากเห็นดีลที่มัน
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สูงเกินไป เพราะว่ามันก็ลำ tariff rate เกิดขึ้น มันคนไทยจ่ายไหม เปล่า มันคือคนอเมริกันที่จ่าย เขาก็ไม่ต้องการเห็น rate ที่มัน
อืม
แต่เขาขอเราว่า เออ เราขอแบบ ขอโอกาสให้บริษัทอเมริกันได้มาขายของในบ้านเราได้ไหม คนไทยช่วยมาลงทุนกับเราหน่อยได้ไหม
อืม
เรามีของเหลือเต็มเลยเนี่ย จีนไม่ยอมสั่งแล้วเนี่ย ยูมาเอาไปหน่อยได้ไหม
<chuckles>
อืม
อ่ะ
อืม
เราก็ เราก็ดูว่าอันไหนที่เรา เขาอยากขายเราอยากได้
อืม
เอ่อ ราคาแข่งขันได้
อืม
มันก็ มันก็เกิด เกิดเป็น commitment ลักษณะแบบเนี้ยครับ ในการคุยกันตอนหลังมัน
อืมอืม
คือ คือมันอยู่
ก็ไป
ไม่
บนฐานของ มันไม่ได้อยู่บนฐานของการจะกลั่นแกล้งกันใช่ไหม มันเป็นฐานของการต้องการความเป็นธรรมทางการค้าที่มากขึ้นระหว่างคู่ค้าจริงๆ
ต้อง ต้อง ต้องลอง ต้องลองมองในมุมเขาอะนะครับว่า ว่าเขาอาจจะอยากเห็นแบบนี้
อืม
แต่วิธีการพูดของเขามันอาจจะ aggressive มันอาจจะค่อนข้างที่จะดูรุนแรงนิดหนึ่ง แต่ว่าเราลองมองใจเขาใจเราอะครับ เราลองมองว่า เออ
อืม
เขาก็อยาก อยากต้องการ fair fair trade
Fair Trade เนอะเขาเขาต้องการ access market เราเราเคย
ใช่ ใช่ครับ
เราเก็บภาษีคนอื่นต่ำกว่าอเมริกาแล้วทำไมเราลดให้อเมริกาเท่าคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ครับทำไมเนื้อ เนื้อ เนื้ออเมริกันส่งมาที่บ้านเราต้องเสียภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมไทยยอมให้เนื้อจากออสเตรเลียเข้ามา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะ มัน มันมัน
อืม
มัน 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 มันก็คุยกันได้นะครับ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่นั่งบนโต๊ะเจรจาแล้วมันคุยกัน
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ยากจริง ๆ มันคือการที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับ เอ่อ ภาคเอกชนไทย ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรไทย
อืม
ทำความเข้าใจกับ เอ่อ ประชาชนคนไทย
ประเด็นที่พี่แขกเห็นว่าสำคัญที่สุดที่คุณจั๋งมาพูดกับเราวันนี้ก็คือมันเป็นจังหวะที่ประเทศไทยจะได้ปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ
ครับใช่ครับ
การผลิต
จริง
Mode of Production ในประเทศเราไอ้กับดักรายได้ปานกลางอะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เราขึ้นค่าแรงไม่ได้การนำเข้าเทคโนโลยีต่างๆการปรับต้นทุนของการผลิตใหม่ทั้งหมดให้อยู่กับความจริงอ่ะให้อยู่กับและให้เป็นอยู่กับตลาดเสรีใกล้เคียงกับคำว่าตลาดเสรีมากที่สุด
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อืม
สิ่งนี้เขาถึงเรียกกันว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์สำหรับ
อืม
อือฮึ
internal นะสำหรับพี่แขกอะนี่เป็น
อือฮึ
internal เป็นเรื่องภายในผลกระทบที่มีต่อการการ transform ประเทศเราอะ
ครับ
อืม
สำคัญซะยิ่งกว่า
ใช่ครับ
เรื่องการค้าระหว่างประเทศซะอีก
ใช่ใช่
และสิ่งที่พี่จั๋งพูดอะแล้วพี่แขกคิดว่าควรจะเป็นโค้ดสำหรับวันนี้ก็คือการไปเจรจากับอเมริกาไม่ยากเท่ากับการมาเคลียร์กับแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละอุตสาหกรรมในประเทศไทยเพราะผลผลที่เราคาดหวังคือเราคาดหวังให้เกิดการรีเซ็ตระบบใน
อืม อืม การคุยในประเทศ อืม อืม
อือฮึ
ประเทศไทยแบบที่ไม่มีใครต้องเจ็บตัวจนเกินไปและทุกคนมีเวลาที่จะปรับตัวและมีเวลาที่จะ
อืม อืม
transform ตัวเองไปเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม
อืม
เวลาที่เราบอกว่า I want to be better self อะพี่แขกคิดว่ามันมันเป็นแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะภาวนาแล้วพรุ่งนี้ฉันเป็นคนดีกว่าเดิมได้เลยอะหรือฉันเป็นคนที่
อือฮึ ใช่ครับ
อืม
เก่งกว่าเดิมได้ภายในสามวันคือมันก็มีสิ่งที่จังพูดว่ามันมีเวลาเรา
ครับ
อืม
ให้เวลาเพราะเราก็ไปต่อรองกับเขามาแล้วว่าขอเป็น stage ขอเป็นห้า
ใช่ครับ
อืม
ปีนะสำหรับอุตสาหกรรมนี้ขอเป็นสามปีนะสำหรับอุตสาหกรรม
อืม
ครับ
นี้ซึ่งถ้าผู้ประกอบการในประเทศหรือแม้กระทั่งกลุ่มเกษตรกรเอ่อกรม
อืม
ถูก
กระทรวงเกษตรต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือกับเราเต็มที่อ่ะ
อือฮึ
อืม
ในในการที่จะ transform เรื่อง precise agriculture ที่เราใช้ในการหาเสียงด้วยนะเกษตรแม่นยำอะไรต่อมีอะไร
ครับ ครับ ครับ
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละที่เราจะไปได้ขออย่างเดียวค่ะ ขออย่าให้แบบถามอะไรโง่ๆแบบที่มันถามแล้วมันถ่วงถ่วงมันถ่วงสมาธิมันถ่วงความเจริญมันมันถ่วงพลังงานคือแทนที่จะเอา
ครับ ครับ
อืม
พลังงานน่ะไปคุยว่าเราจะ transform อุตสาหกรรมไปยังไง
ครับ
เราก็ต้องมานั่งตอบคำถามว่าไม่ไม่ได้เอาอะไรไปแลกไม่ได้เอาอะไรไปแลกนะคะ
ครับ
เออจะเอาจุดๆๆของแม่มึงไปแลกเขาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
มัน
<laughs>